ไปไหนวะเมื่อคืน
เมื่อคืนกินเหล้ามาว่ะ
ไม่ชัวร์นะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีเรื่องกับเด็ก
ที่ไหนวะ
ที่ร้านเหล้าอ่ะ
ไม่ตามไงต้องตามแล้ว
กูจัดการคนเดียวไหวเหมาไปกระทืบมากเลยเหี้ย
โอ้ยกูก็ต้องการว่ะบอกตรงอย่า
รู้ป่ะกลับมาคราวเนี้ย พวกแก๊งสวัสดิกากูไม่กลัวแม่งหรอกเว้ย
เอาแก้วเหรอ
เออ
กูเป็นพวกชอบตีลิซึมด้วยขาดไม่ได้ไม่เป็นไร
หายไปสองปีอ่ะ
โดน
กูไปฝึกพลังเท้ามานะเว้ย
เอ๊ะ
อะไรวะ
มึงเห็นแผลที่ขากูป่ะ
ทำไมวะ
เย็บมาสี่สิบห้าเข็ม
โอ้ยเหี้ยโดนเหี้ยอะไรมา
ตกรถเมล์แถ แถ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 
ไอ้เว้ยกูนึกว่ามีเรื่องถ้ามีเรื่องวันหลังเรียกกู
เวอร์ โอ้กูมีเรื่องกูตายตั้งแต่สองขวบแล้ว กล้านะ
วันนี้มึงอยากดูป่ะ
อยากวะ
กระทืบพวกแก๊งสวัสดิการดีกว่า
ไปดิตามพวกด้วยที่วิน
เอาเลยปะล่ะไม่ต้องตามหรอกเดี๋ยววันนี้กูเหมาเอง
เฮ้ย ไอเหน่แม่งแรง
ไปเลยปะล่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
แม่งเป็นไงบ้างวะ
มึงก็รู้นี่หว่า ว่าที่ผ่านมา กูอยู่คนเดียวมาตลอด เฮ้ยพูดถึงมันเลยดีกว่า เฮ้ยมึงหลีกไปดิ
ไม่หลีกเว้ย
ไม่หลีกเหรอ อย่าเอ้ย พวกมึงเป็นใครวะ
มึงทำลูกน้องกูเหรอ
ใคร กูทำใคร
ก็ไอ้เหี้ยนี่ไงล่ะ
โอ้ยเหี้ยเนี่ยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย มัน ไอ้เหี้ย อย่าแตะหัว